สวัสดีครับ รายการคนไทยดวงใจสีเขียวในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศดินแดนล้านนา และมาทำความรู้จักกับชาวบ้านกลุ่มกระดาษสาบ้านลองลือบุญ ที่พวกเขานะครับมีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และแต่ละผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเนี่ยก็สร้างรายได้อย่างมากให้กับชุมชนครับ
อำเภอสอง หนึ่งในแปดอำเภอของจังหวัดแพร่ เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นถิ่นกำเนิดตำนานรักพระลอ นิยายรักอมตะที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องหนึ่งในวรรณคดีไทย ศูนย์การเรียนรู้การผลิตกระดาษสาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มกระดาษสาบ้านลองลือบุญ ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นสถานประกอบการประเภทกระดาษสาที่เข้าร่วมโครงการ Green Production ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และผ่านเกณฑ์การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีปราณีขวัญคำ ผู้เล็งเห็นความสำคัญของการทำกระดาษสา และเป็นผู้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อก่อนตอนเรียนจบอาชีวศึกษานะคะ ก็ไปเป็นครูสอน ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ จะต้องมาพัฒนาบ้านแบบนี้ ก็เป็นนักพัฒนามาตลอดจนเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเป็นนักพัฒนาในบ้านเนี่ย เราไม่ได้เงินเดือนอะไรเลย เราก็พอใจที่จะทำ เมื่อก่อนเคยไปดูงานของในหลวงนะคะ เพราะว่าถูกเชิญไปประมาณปี สองห้าสามหนึ่ง ได้นำกระดาษสาเข้ามาในชุมชน และหลายๆอาชีพแต่ชุมชน มารับรู้เอาเรื่องกระดาษสา ทางกรมส่งเสริม ก็มาตั้งศูนย์เรียนรู้กระดาษสา ให้น้องๆรุ่นหลังลูกๆรุ่นหลังได้มาศึกษาหาความรู้ ได้ให้สถาบันอื่นๆที่จะมารับความรู้ ก็เป็นศูนย์กระดาษสาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอนที่ จะทำกระดาษสาน่ะก็เข้าไปที่ ศูนย์อุตสาหกรรม ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เข้าไปเพิ่มเติมที่ ศูนย์ วาย เอ็ม ซี เอ ในหมู่บ้านก็ได้มารับความรู้ แล้วก็ กระจาย เป็นกลุ่มๆนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงตำบลบ้านโหนนเนี่ยมาเห็นข้าวก็มาขอความรู้ก็กระจายไปทั่วตำบลบ้านโหนนค่ะ
ศูนย์เนี่ยเมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนเป็น เราก็ยังไม่ได้ไปศูนย์เป็นแค่ที่ประชุมแห่งหนึ่ง ผมก็ยกให้กับทางชุมชนเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และก็ส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ของเรา มีกิจกรรมตั้งแต่ หนึ่งกิจกรรมกระดาษสาตั้งแต่เริ่มการผลิตจนถึง จนถึงแล้วเสร็จออกเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นของฝากให้กับของของคนอำเภอสองเพื่อเป็นของฝาก และอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรม ด้นผ้าด้นมือครับ จะทอเอาพวกเป็นกระเป๋าเป็นอะไรเพื่อเป็น งานเราส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับ คนในชุมชนนะฮะเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับ
เมื่อก่อนชาวบ้านทำและทางกลุ่มกลุ่มของเราทำน่ะทำกระดาษสาที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ พอกรมส่งเสริมมา ทำให้เราเรียนรู้ตรงนี้การทำกระดาษสาหรือราคากระดาษสาก็เปลี่ยนไป เป็นกระดาษสาที่มีราคาสูงขึ้นแล้วก็เขายอมรับขึ้น จากเมื่อก่อน เราขายแผ่นละสิบบาทตอนนี้เราขายแผ่นละสิบห้าได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเราขายแค่ห้าสิบบาทเราก็ขึ้นมาเป็นร้อยบาทได้ค่ะ Green Product นะคะ เป็น Product ที่ เขาจะยอมรับกันทั่วโลกนะคะ ไอ้ Green Product ตัวนี้ จะ พาเราไป ผลิตภัณฑ์ของเราในชุมชนเนี่ย ไปรอบโลกได้ Product ของเราตัว G เป็น Product ที่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เราได้รางวัลนี้มา ก็เพราะว่า เราทำ Product ตัวนี้แหละ ขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะคะ เขามาประเมินตั้งหลายปีค่ะกว่าจะได้มาถึง product ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนทำกระดาษสากันเยอะรับออเดอร์ถ้าออเดอร์มาหนึ่งแสนเราก็เรียกกลุ่มมา มาแบ่งกันว่า เรากลุ่มไหนจะมีความสามารถแค่ไหน นะคะแต่ปัจจุบันการทำกระดาษสาลดลง เหลือไม่ถึงสิบกลุ่มเมื่อก่อนมีสิบกลุ่มก็ พยายามแปรรูป จากกระดาษสาให้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์กระดาษสา เพราะว่า มันจะได้ มีการ ลดต้นทุน แล้วก็ได้กำไรเยอะนะคะ
อ๋อคือป้าปานีเปิ้นก็รับออเดอร์จาก จากกรมจากไหนมาก็บ่รู้เนาะคือ เปิ้นก็แบ่งเปิ้นก็ กระจายงานมาให้ ลูกกลุ่มคืออย่างอย่างอย่างปีเนี่ยพี่ก็ เย็บหมวกเจ้าหมวกหมวกผ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ป้าปานีเปิ้นมีกระดาษสากระเป๋ากระดาษสามาให้เย็บ มีก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
มันก็ได้มีมีมีรายได้เสริมจากตรงนี้ เดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามพันบาทนะคะ
เด็กและเยาวชนคนรุ่นหลังนั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญของการสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณป้าปราณีที่เธอได้ภาคเพียรถ่ายทอดความรู้โดยไม่ห่วงวิชาเพื่อให้วิชาชีพของบรรพบุรุษนั้นยังคงดำเนินอยู่ต่อไปครับ
ในทุกสัปดาห์ โรงเรียนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสอง จะมีกิจกรรมให้นักเรียนมาเรียนรู้กระบวนการผลิตกระดาษสาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เช่นเดียวกันกับนักเรียนโรงเรียนบ้านลองฟองจันทร์ราชอุปถัมภ์ ซึ่งก็มีการเรียนการสอนนอกห้องเรียนที่ศูนย์แห่งนี้เช่นเดียวกัน
เด็กที่เข้ามาอยู่มาเรียนรู้กับศูนย์น่ะ มาบ่อยแล้วก็ในหมู่บ้านของ ป้าปณีเนี่ย มีการทำกระดาษสาเขาก็ได้เรียนรู้จากพ่อแม่เขามาบ้าง เราก็สอนไปเป็นรุ่นๆนะคะ
เรามากันบ่อยๆอะค่ะหลายๆครั้ง แต่ครั้งนี้นี่มาเกี่ยวกับเรื่องการทำกระดาษสา ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะคือพื้นพื้นฐานที่ครอบครัวของเด็กๆก็ก็ทำกระดาษสาอยู่แล้วอะค่ะคือคุณแม่ก็จะไปรับจ้างทำกระดาษสาเด็กๆก็จะมีความผูกพันกับ ตรงนี้อะค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือได้รู้ว่า กว่าคุณแม่จะได้จะได้ตังไปใช้จ่ายในครอบครัวนะคะปลูกฝังจิตสำนึกตรงนี้แล้วก็ได้ปลูกฝังการรักในอาชีพซึ่งน่าจะน่าจะสืบสานต่อไปได้นะคะ เนี่ยเวลาพาเด็กๆมาคุณป้าก็จะสาธิตให้ดูสอนให้ดูวิธีการที่ถูกต้องทำยังไง คือคือในชั่วโมงนะป้าก็ต้องไปที่โรงเรียนอยู่แล้วแต่ว่า เวลาจะลงมือปฏิบัติต้องมาที่นี่ค่ะแต่ที่โรงเรียนเราจะมีแบบเกี่ยวกับ วิชาการนะคะงานวิชาการ แต่ถ้าถ้าจะปฏิบัติจริงต้องมาที่นี่ ภาคเรียนนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมนะคะ ซึ่ง หนึ่งสัปดาห์เด็กเด็กจะต้องมาเรียนกับป้าปณีหนึ่งครั้ง สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้จริงๆแล้วก่อนมานี่แจ้งแจ้งตั้งแต่เช้าปรากฏว่าเขาขอไป ทานข้าวก่อนสิบห้านาทีเพื่อที่จะปั่นจักรยานมาที่นี่ค่ะคือคุณครูไม่ได้ไม่ได้พานั่งรถมา ก็จะปั่นจักรยานมา คุณครูต้องขู่ว่าใครไม่ส่งการบ้านจะไม่ให้มา <laughs> แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเรียบร้อยเพราะว่าเขาอยากมาที่นี่มาแล้วเขามีความสุขได้สัมผัสกับของจริงอะไร
เขาจะใช้เวลาตรงนี้ทำกระดาษสาซึ่ง เป็นรายได้ที่สร้างให้ครอบครัวเขาและ ลูกเขามี เอ่อเรียนได้นะคะเป็นโอกาสของในชุมชนที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
กิจกรรมคัดแยกขยะในชุมชนบ้านลองลือบุญเกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของชาวบ้านที่อยากเห็นชุมชนเป็นชุมชนปลอดขยะ จึงมีการรวมกลุ่มซื้อขายขยะที่คัดแยกไว้ในแต่ละบ้าน โดยจะมีรถของเก่ามารับซื้อขยะเหล่านี้ทุกๆสิ้นเดือน
ทางในชุมชน ก็ตื่นตัวมา ประมาณสองปี เรื่อง การคัดแยกขยะแล้วก็ เอาขยะ ที่เสีย ที่เหม็น มีกลิ่น ออกแยกออกจากขยะ ทั่วทั่วไป ออกมาทำปุ๋ยหมัก นะคะแล้วก็ ขยะทั่วๆไปก็เก็บไปขายนะคะ เมื่อก่อนเราจะจะให้ เป็นซาเล้งเก็บตามหมู่บ้าน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นวิธีที่ชุมชนจะต้องมีส่วนร่วม ให้ชุมชนคัดขยะไว้ที่บ้าน แล้วก็พอถึงวันนัดให้เอามาที่ บ้านประธานขยะ ให้เอามารวมกันเป็นกอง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 ของใครของมัน แล้วก็เวลาเขามาขายเอาคนนี้ชื่อ จันคนนี้ชื่อแก้วได้เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ออกบิลไปจ่ายเงินทันที
ก็ทีแรกก็อย่างพี่บอกว่าไปเห็นขยะมา ก็ มาคิดเราเองก็ขายขายให้แม่ค้าไปเรื่อยๆทีนี้เขาก็เอาไม่หมดใช่ไหมคะ เป็นของที่ไม่เอาเขาก็ไม่เอามันก็ทิ้งอยู่ ก็มาคุยกันว่าทำยังไงตัวพี่เองเริ่มมาก่อน บอกว่าเรามาคัดแยกขายกันไหม พอดีก็ ป้าปานีเขาก็บอกว่าทำกันเลยเดี๋ยวป้าจะสนับสนุน พี่ก็เกิดคิดขึ้นมาว่าอ๋อทำก็ทำก็พอดีทำไปทำไปเทศบาลเขาก็เข้ามาร่วมด้วย ทีนี้ก็พอถึงเดือนหนึ่ง ก็บอกให้พ่อค้ามารับ ครั้งหนึ่ง จุดที่นี่ เพราะว่าช่วยกันอยากให้บ้านเราดูน่าอยู่น่ามอง ป้าปณีก็บอกว่าก็ดีป้าก็จะสนับสนุน
การสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลได้เข้ามาผลักดันและสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนประกอบอาชีพ สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ครับ เช่นเดียวกันนะครับกับชาวบ้านตำบลบ้านหนุนที่พวกเขานะครับมีหนึ่งกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ โดยนำวัสดุเหลือใช้มาเปลี่ยนเป็นสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามและมีคุณค่าครับ
กลุ่มผ้าด้นมืออีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านตำบลบ้านหนุน นอกจากชาวบ้านที่นี่จะทำกระดาษสาเป็นอาชีพเสริมแล้ว ก็ยังใช้เวลาว่างในการเย็บกระเป๋าผ้าด้นมือ เพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้กับตัวเอง ครอบครัวและชุมชน
กิจกรรมที่ที่ทำในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพนะคะของประชาชนที่พลาดโอกาสขาดโอกาสทางการศึกษานะคะแล้วก็มี มีวัตถุประสงค์ที่จะเรียนอาชีพ ถักผ้าปักผ้า ด้นมือนะคะของของของตำบลบ้านหนุนนะคะทางกศน.ก็ได้ส่งเสริมอาชีพ เพื่อเพื่อที่จะให้เขาได้มีรายได้ รายได้เสริมนะคะยามว่างงานนะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับกับชุมชนตรงนี้
ก็ฮู้ฮู้จากป้าปานีเนาะเจ้าเนาะก็เคยก็ขอไปร่วมกับเปิ้นเนาะเจ้าเนาะเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็รู้สึกว่ามันดีสำหรับกลุ่มนี่นะเจ้า ก็อยากจะมีหน่วยงานมาสนับสนุนกลุ่มนะเจ้าเนาะอยากให้มีความเข้มแข็งของกลุ่มเจ้า แล้วก็ที่เป็นกลุ่มขึ้นมานี่เพราะ ประธานกลุ่มเข้มแข็งตัวเองเนาะเจ้าเนาะ ก็ ตอนนี้กลุ่มก็อยู่ก็พยายามให้เข้มแข็งไปเรื่อยๆเพราะว่า คนในกลุ่มก็สามัคคีกันดีนะเจ้า อยากจะไปเป็นพันธมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้า
ร้านผ้าธรรมชาติตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นร้านที่ผลิตสินค้าผ้าหม้อห้อมของฝากชื่อดังประจำเมืองแพร่ ที่ร้านมีการผลิตด้วยวัตถุดิบและกระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจะเป็นร้านพันธมิตรกับศูนย์การเรียนรู้ของป้าปราณีอีกด้วย
ร้านผ้าธรรมชาติเกี่ยวข้องกันด้วยเพราะว่าเราอยู่โครงการเดียวกัน เราก็มีอะไรเราก็ปรึกษากันเพราะว่าเราจะไปปรึกษา กลุ่มอื่นเนี่ยกลุ่มอื่นก็ ใช้สารเคมีอยู่ เราไม่สามารถที่จะเอามาตรงนี้ได้ เราก็มาจอยกันว่า จะทำกล่องใส่ผ้าก็มาตรงที่ศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ
คือตอนนี้ผ้าธรรมชาติ ที่นี่จะเป็นที่นิยมแบบทำเป็นของฝากของที่ระลึกแล้วทีนี้ก็ได้เอากล่องกระดาษสาจากป้าปานีมา ทำเป็นแพ็คกิ้งเพื่อยกระดับเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่นี่เพราะที่นี่จะทำเรื่อง สีธรรมชาติที่ไม่มีเคมีปนเปื้อนเลยค่ะ กล่องเวลาเอากล่องกระดาษสาของป้าปานีมาแพ็คกิ้งของถือว่าเป็นเพิ่มมูลค่าสินค้าให้ดีมากค่ะ
ตอนนี้อยากให้ป้าแก ปั้นคนที่สามารถจะได้สัก นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของป้าก็ยังดีอะค่ะคือป้าทุ่มเทมากทุ่มเทมากๆ
ทำตรงนี้ศึกษาเท่าที่เราจะศึกษาได้ ว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่ากระดาษสาตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเราทำจริงๆอ่ะมันพัฒนาไปได้อีกไกลอีกเยอะมาก และอีกอย่างพี่เป็นคนรุ่นใหม่ พี่ก็อยากจะให้กระดาษสาเนี่ยมันไปอีกไกลมากเพราะว่ารูปแบบกระดาษสามันไม่ได้มีแค่นี้มันมีอีกเยอะเราสามารถเอาไป แมท หรือว่าเอาไปแมทกับสิ่งของสิ่งอะไรได้หมดทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนา ไปฝีมือได้แค่ไหนอะค่ะพี่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
เขาจะเป็นคนรุ่นใหม่ แทนเรา นะคะ จะใช้ในด้านคอมพิวเตอร์อะไรเขาก็เป็นหมดนะคะ เว็บอะไรเขาก็ลงเป็นหมดนะคะเราสามารถใช้เขาได้ตรงนี้ที่เราทำไม่ได้เขาทำได้นี่แหละค่ะ ที่เราให้เขาเป็นที่พึ่งนะคะ คือกระดาษสาเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษนะคะเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่เราต่อยอดจากบรรพบุรุษมา ซึ่งจะเป็นภูมิปัญญาในชุมชน นะคะ ได้ดีมากและเราจะต้อง ต่อยอดจากบรรพบุรุษของเราตลอดไปทุกรุ่นนะคะ ให้กระดาษสาคงยืนอยู่กับในพื้นที่ชุมชนและใน หมู่บ้านของเราค่ะ
คุณค่าของผลงานอาจไม่ได้วัดที่ความสวยงามของสินค้าและผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นความภูมิใจที่ผู้ผลิตอย่างคุณป้าปานีได้มีส่วนช่วยทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น จากภูมิปัญญาและวัสดุอันมีค่าจากธรรมชาติครับ วันนี้รายการคนไทยดวงใจสีเขียวได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ